มาคุยกันเรื่องเพลงเพลงหนึ่งดีกว่าครับ เพลงที่เชื่อว่าเกือบทุกคนต้องเคยได้ยินแน่ๆ เพลง Happy ของ Pharrell Williams นั่นเองครับ คือเพลงนี้เนี่ยที่เราได้ยินแล้วรู้สึกสดใสมีความสุข แต่เบื้องหลังของมันมีเรื่องราวที่คาดไม่ถึงซ่อนอยู่ ชนิดที่ว่าพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยล่ะครับ โห เริ่มจากความปังของมันก่อนเลยนะครับ ข้อมูลจาก PPL เขาบอกเลยว่า Happy คือเพลงที่ถูกเปิดบ่อยที่สุด ทั้งในวิทยุและทีวีของอังกฤษตลอดช่วงปี 2010 เลยนะครับ คือมันไม่ใช่แค่เพลงฮิตธรรมดานะครับ แต่มันคือเพลงแห่งทศวรรษเลย แล้วตัวฟาเรลเองเขาว่ายังไงรู้ไหมครับ เขาบอกว่ามันเป็นอะไรที่น่าถ่อมตัวอย่างไม่น่าเชื่อ ผมไม่เคยคิดเลยจริง ๆ ว่าสิ่งที่ผมทำจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ได้ ซึ่งคำพูดนี้มันก็ยิ่งทำให้ภาพลักษณ์ของเพลงนี้ดูสวยงาม สมบูรณ์แบบในสายตาของคนทั่วไปเข้าไปใหญ่เลย โอเค เข้าเรื่องเลยดีกว่าว่าเพลงนี้มันกลายเป็นเพลงที่ happy ที่สุดในโลกได้ยังไง คือสถิติมันโอ้โห ไม่ธรรมดาเลยจริง ๆ นะครับ ขายไปได้ตั้ง 13.9 ล้านกว่าชุด กลายเป็นหนึ่งในเพลงที่ขายดีที่สุดในประวัติศาสตร์เพลงไปเลย แล้วก็ขึ้นชาร์ตอันดับหนึ่งทั่วโลก แถมยังมีไอเดียสุดล้ำอย่างมิวสิกวิดีโอยาว 24 ชั่วโมงเต็ม ๆ เรียกได้ว่ามันคือเพลงชาติแห่งความสุขของคนทั้งโลกจริง ๆ ครับ แต่เรื่องมันไม่ได้สวยงามแบบนั้นนะสิครับ เคยสงสัยกันไหมว่า ถ้าเพลงที่ดูมีความสุขล้นเหลือขนาดนี้ จริง ๆ แล้วมันไม่ได้เกิดมาจากความสุขละ ใช่แล้วครับ นี่คือจุดหักมุมของเรื่องเลย พอต้นกำเนิดจริง ๆ ของเพลงนี้ มันมาจากการประชดล้วนๆเลย เรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับ คือตอนนั้นฟาเรลเนี่ยเขาได้รับโจทย์ให้แต่งเพลงประกอบหนังเรื่อง Despicable Me 2 แต่ปัญหาคือเขาหมดมุกแล้วครับ สมองตันคิดอะไรไม่ออกเลย อยู่ในสภาพที่เรียกว่า Creative Burnout ของจริง แล้วนี่คือสิ่งที่ฟาเรลเล่าเองเลยนะฮะ เขาเหมือนถามตัวเองแบบเหนื่อยๆท้อๆว่า จะแต่งเพลงเกี่ยวกับคนที่มีความสุขแบบสุดๆ จนไม่มีอะไรมาฉุดลงได้เนี่ย มันจะทำได้ยังไง แล้วคำตอบที่มันผุดขึ้นมาในหัวแบบประชดทอช็อตกวนๆนั่นแหละครับ ที่เขาเอามาใส่ทำนอง แล้วมันก็กลายไปเป็นเพลง Happy เฉยเลย แน่นอนครับ พอเพลงมันดังมาก ดังแบบเปิดไปไหนก็เจอ สิ่งที่ตามมาก็คือกระแสตีกลับจากคนฟังนั่นเอง มีคนใน Reddit เขาสรุปความรู้สึกของหลาย ๆ คนไว้ได้แบบเห็นภาพมาก เขาบอกว่า ฟังครั้งแรก เออ ติดหูดีนะ ฟังครั้งที่ 300 ล้านกว่าได้โปรด ปิดมันทีเถอะนี่แหละครับ อาการที่เรียกว่า ฟังจนเอียนของแท้เลย แล้วก็มีอีกคอมเมนต์หนึ่งสั้น ๆ แต่เจ็บ เพลง Happy ทำฉันประสาทจะกินเหมือนกัน โห จากเพลงที่ทำให้คนมีความสุข กลายเป็นเพลงที่ทำลายโสตประสาทไปซะแล้ว ประเด็นก็คืออย่างนี้ครับ การที่เพลงนี้มันอยู่ทุกที่จริง ๆ วิทยุ ทีวี ห้างร้าน มันทำให้คนเริ่มรำคาญจนเกิดกระแสตีกลับครั้งใหญ่ ซึ่งมันก็ย้อนแย้งดีนะครับ เพลงที่เกิดจากการประชด สุดท้ายก็กลายเป็นสิ่งที่น่ารำคาญซะเอง เหมือนโชคชะตาเล่นตลกเลย แต่เรื่องแบบนี้ไม่ได้เกิดกับเพลง Happy เพลงเดียวนะครับ จริง ๆ แล้วมีผลงานศิลปะเจ๋งๆ อีกเพียบเลย ที่เกิดจากความหัวร้อนหรือความหงุดหงิดเนี่ยแหละ ดูตัวอย่างอื่นกันบ้างนะฮะ อย่างเพลง Love Song ของ Sara Bareilles อันนี้ก็แต่งประชดค่ายเพลงเลยที่เคี่ยวเข็นให้เธอแต่งเพลงรัก หรือเพลง Song 2 ของ Blur อันนี้ก็ตั้งใจแต่งกวนๆส่งให้ค่ายเหมือนกัน หรือแม้แต่เพลงในตำนานอย่าง Fight for Your Right ของ Beastie Boys ก็การเป็นการล้อเลียนวัฒนธรรมปาร์ตี้ เห็นไหมครับว่า Happy เนี่ยไม่ได้มาเดี่ยวๆเลย มีเพื่อนร่วมชะตากรรมเพียบ เอาละครับ มาถึง part สุดท้าย และเป็น part ที่ peak ที่สุดของเรื่องราวเพลงนี้เลย คือการที่มันกลายไปเป็นเพลงชาติของการประท้วง แบบไม่น่าเชื่อ คืออยู่ดีๆ เพลง Happy ก็ถูกคนในหลาย ๆ ประเทศ อย่างตูนิส มอสโก หรือยูเครน หยิบไปใช้ครับ เขาเอาไปทำเป็นวิดีโอเพื่อประท้วงความวุ่นวายทางการเมือง ประท้วงความยากลำบากที่เจอ เพลงนี้มันกลายร่างไปเป็นสัญลักษณ์ของการไม่ยอมแพ้ และความภาคภูมิใจในชาติของพวกเขาไปเลย ซึ่งมันฉีกทุกกฎของเพลงประท้วงเลยนะครับ ปกติเพลงประท้วงมันจะมาแนวโกรธๆหนักๆ เศร้าๆ ใช่ไหมครับ แต่ Happy เนี่ยใช้ความสุข ใช้ความสดใส เป็นการท้าทาย เหมือนภาพที่คนออกมาเต้นกันบนถนนทั้งๆที่สถานการณ์มันเลวร้าย มันคือการประกาศว่าเราจะไม่ยอมแพ้ที่ทรงพลังมาก และพอย้อนกลับไปดูเนื้อเพลงดีๆ มันก็มีท่อนที่เข้ากับเรื่องนี้จริง ๆ ด้วย ท่อนที่ร้องประมาณว่า จะบอกให้รู้ไว้นะ ว่าฉันไม่เป็นไรหรอก ไม่ต้องมาสนใจ ไม่ต้องเสียเวลา เพราะอะไรนะเหรอ เพราะฉันมีความสุขไงล่ะ โห นี่แหละครับคือประโยคเด็ดที่ผู้ประท้วงเขายึดถือเลย ๆ เรื่องทั้งหมดนี้มันก็เลยพาเรามาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดมากๆเลยครับว่า อะไรกันแน่ที่เป็นตัวกำหนดความหมายของเพลงเพลงหนึ่ง มันคือเจตนาของคนแต่ง หรือคือชีวิตของเพลงหลังจากที่มันถูกปล่อยออกไปสู่โลก เรื่องราวของเพลง Happy นี่เป็นคำตอบที่ชัดเจนเลยนะครับว่า บางทีความหมายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของงานศิลปะ อาจจะเป็นความหมายที่แม้จะคนสร้างเองก็ยังคาดไม่ถึงเลยด้วยซ้ำ